สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ เปิดไมค์แป๊บหนึ่ง โอเค มาเริ่มนะคะ วันนี้วันที่แปดเดือนเก้าใช่ไหมเมื่อคืนใครได้ได้เห็นพระจันทร์สีชมพูสีชมพูสีแดงสีชมพูบ้าง หรือว่าหลับเป็นที่เรียบร้อยครูเปิดมาแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบไม่เห็นชมพูตรงไหนอ๋อเขาชมพูสีแดงตอนประมาณเที่ยงเนาะก็เลยไม่รอหลับไปก่อนนะคะณจุดจุดนี้ใครขี้เกียจมาฟังไลฟ์นี้มา เดี๋ยวครูขอแบบ อันที่จดมาไม่ได้สอนอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรไม่ต้องจดไหมมาหลัง สอนเลยละกันอะไรอย่างนี้ คอนเทนต์ที่คิดจะสอนนะมันไม่ออกไหมตามมาค่ะ อาแชร์เราเริ่มกัน ใครที่เมื่อก่อนเป็นคนขี้เกียจบ้าง ยกมือก่อนเพื่อนเลยจริงไหมจริง ทำไมเราขี้เกียจหนูรู้ไหมลูก ข้างหลังเคยขี้เกียจไหม
มีบ้าง
อ่ะแยกออกเป็นคนขยันกับคนขี้เกียจขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเคยเห็นไหม เนี่ยอย่างหัวซ่อนอีหอกอีนิ้วเอามาอีหัวอีนิ้วมาบะ เกี่ยวคาซะเฮ็ดซะนอไปต้มเอ้ยได้บรรลุยแม่โสภาโคตรขยัน ไม่ใช่ไม่ดีนะลูกคนขี้เกียจกับคนขยันไหนดี ขยันดีกว่าอย่างน้อยแม่งก็ไม่อดตายคนไทยชอบพูดว่า อะไรนะลูกคนขยันไม่มีวันอดตายจริงปะแต่ไม่ได้บอกนะอีจวงว่าทำคนขยันยังไงก็รวยจริงไม่จริง มันเป็นความเชื่อฝังหัวว่ามึงขยันมึงไม่อดตายแล้วคนที่ขยันข้างหลังอาจารย์ที่ไม่ยกมือเมื่อกี้จ้ะ รวยยังจ๊ะ
บ่รวยแต่บ่เป็นหนี้
อดตายไหมจ๊ะไม่อดเห็นปะ
ตาย
เออมีกินเนาะ แต่ไม่รวยเห็นไหมถามว่าดีไหมแม่งดีกว่าขี้เกียจทุกคน เออไม่เป็นหนี้นะแต่ไม่รวยก็จะใช้ชีพแบบเนี้ย เห็นคนขยันไหมตอนเด็กๆครูตุ้มเห็นคนหนึ่งชื่ออีลุงลุงวิทย์ มันเป็นกำนันไหมปดโททำโมแข่งมันอย่างนกแต้สู นกแต้แปลว่านกกระเรียนอะ พอม อีลุงนี่นะ มันมันแต่ก่อนอันอยู่บ้านอ่า อยู่บ้านที่อำเภอเชียงดาวนะคะอาชีพหลักของคนในหมู่บ้านนี้คือปลูกหอม เสียสาวที่สวนหอมอ่ะเคยเห็นเคยได้ยินเพลงนี้ไหมเสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าต้อมต้อมละเสียอกเสียใจ <laughs> จำได้ไหมเพลงนี้ ครูตื่นมาตอนเช้ามันวิทย์เพราะว่าบ้านครูอยู่ตรงนี้แล้วก็สวนมันอยู่ข้างๆฟัดฟัดฟัดยวงหากำลังลูก <laughs> อีลุงนี่หดน้ำสวนพอจะแล้วละมึงมากี่โมงน่าจะตื่นประมาณตีสามมาลูกมองมืดบอลอนพรแพนมันมาแล้วแหมเอาวิทย์ ถามว่ามันรวยไหม ไม่รวยทำไมอ่ะ มันมันเนี่ยมันใจหัวคิดคุมได้ว่าใครนะขอโทษนะคนข้างหลังแล้วเมื่อกี้ใครยกมือคะว่าขี้เกียจ ขอใครขี้เกียจใครเคยขี้เกียจเออเตอเออเตอขี้คร้านมันลุกไปยอปเก้าโมงสิบโมงวันหยุดอะสิบเอ็ดโมงเตี้ยงยกมือสูงสูงครูเนี่ยยก อันเนี้ยหมูขี้ค้าน ถามว่าขี้ค้านดีไหมก็ไม่ดีแต่คนขี้ค้านมันก็มีข้อดีค่ะมีข้อดียังไงคนขี้เกียจเหมือนครูพี่ตุ้มเนี่ย มันชอบหาทางลัดอีจวง จริงไหมจริง หางานสบายให้ตัวเองทำแต่ถ้ามาอยู่แถวบ้านนางมึงโดนนินทาเนี่ยโอ้ยนี่ขี้ขันใบขี้ขันงับละวันเกิ้งหัวมึงพร้อมยังมาลุกมายองตายคำที่นอนทางกะละกะอีกใครด่าเราคะลูกแม่ แล้วก็ยายเนาะถ้ามียายก็ด่ายายายด่านะแต่ครูกลับมองว่าอีจวงอีสองคนเนี่ยมึงน่าจะจับมือกันโอเคปะ แล้วเขย่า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 แล้วหารสอง อีคนขี้ค้านน่ะก็สลางยาวออกยาวออกก็มาลุกสักเตืออีคนมันก็เนี่ยติ๊กติ๊กเนี่ยไปจมไปกูแม่งเป็นเดอะแบกของบ้าน มึงจะจมอย่างถ้ามึงขยับ ไม่มีใครช่วยกูทำเลยเพราะเขาบอกตัวเองตลอดเวลาว่ากูคือเดอะแบกของบ้านบ้านทั้งบ้านกูมีแต่คนขี้เกียจกูขยันอยู่คนเดียวดังนั้นใครเหนื่อยคะ มึงค่ะจริงไหมจริง แต่ครูเป็นนักปฏิวัติ เออครูไม่ขยันขยันหมายถึงหย่อยตีนหย่อยมือเอ้ยได้ขุมเนี้ย <laughs> ครูคิดอย่างเดียวว่าทำไงกูจะทำเงินได้เยอะๆวะเก็ตป่ะ ทำยังไงกูจะออกแรงน้อยๆแล้วผลลัพธ์มหาศาลวะ ทำยังไงกูจะย่นย่อระยะเวลาของความสำเร็จให้มันรวดเร็วโดยที่กูไม่ต้องทำงานตากตำเพราะเห็นแม่เห็นพ่อเห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยายนะคะทำงานอย่างเงี้ย มาเจ้ามาแบก อะไรนะเมื่อก่อนเขาทำอาชีพอะไรกันวะ เผาถ่านอีจวงเผาถ่านเหนื่อยไหม แม่เอาหนูไปเผาถ่านแม่ดูหน้าหนูก่อนคือตอนนั้นครูอายุประมาณสิบสี่อีจวงลูกเขาบอกตัวเองว่าครูไปนะแม่พาทำอะไรครูไปหมดเลยค่ะเผาถ่านหาเห็ดหาหน่อไม้ครูชอบนะสนุกครูไม่ได้สุขลำบากแต่เมื่อไหร่กูจะรวยอะอีจวงเมื่อไหร่แม่กูจะรวยเมื่อไหร่แม่กูจะสบายครูบอกอย่างเดียวว่า โตขึ้นกูแม่งจะไม่เผาถ่าน ครูเคยไปรับจ้างลกลกหญ้าสวนหอมอ่ะอีจวงเคยเห็นเนาะเคยหญ้าอ๋อไอ้หญิงที่เคยหญ้าอ๋อ วันละสามสิบบาทอันนี้เคยทุกข์มาหมดเลยเคยลำบากมาหมดเลยแต่เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมือนี่จะปะถองอันหน้านิ้วหมูอ่ะสู แล้วก็นั่งแบบ นั่งของเยอะปวดแขนปวดขาไปปลูกหอมก็อ่ะ
มากรอบที่กวน
ไม่มีไม่มีก้อมค่ะนะสมัยนั้น นั่งคลองเยอะโคตรปวดขาแล้วครูก็บอกตัวเองว่ากูแม่งโตขึ้นกูจะไม่ลำบากเหมือนแม่กูถ้ากูจะทำยังไงก็ได้ให้แม่กูสบายแล้วเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันครูให้ตัวเองลำบากอยู่แค่ไม่กี่ปีนะหลังจากนั้นครูก็มาลำบากต่อในการขายของตลาดนัด เพราะอะไรรู้ป่ะ อืมใครก็ตามที่มาดูครูพี่ตุ้มไลฟ์นี้นะหนูจะไม่มีวันขี้เกียจและเราจะขยันให้ถูกที่ไม่กี่ปีเราก็รวยเราจะใช้มันสมองอัจฉริยะของเราทำยังไงวะกูถึงจะย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จจากคนอื่นเขาเก็บเงินล้านหนึ่งเขาใช้เวลากี่ปี สิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีไม่รู้อะ กูขอใช้เวลาสามเดือนได้เปล่าแล้วครูก็ทำได้ทำไมทำได้คะ ทำไมทำได้อ่ะกูเอาอีเมื่อกี้ขยันกับอีขี้เกียจอะมาบวกกันเขย่าเขย่าเขย่าหารสองอีความขี้เกียจไม่ใช่ไม่มีทางดีนะไม่มีข้อดีนะแต่มันจะบอกเราว่ากูไม่อยากทำงานหนักอ่ะกูไม่อยากเหนื่อยอ่ะ กูไม่อยากตากตำอ่ะกูไม่อยากตากแดดอ่ะกูชอบสบายอ่ะชอบสบายผิดไหม ไม่ผิด ชอบลำบากผิดไหมก็ไม่ผิดถ้าเธอชอบคิดยังไงก็คิดถูกเนาะแต่ครูบอกตัวเองว่าฉันชอบสบายครูสบายไหมครูใช้ชีวิตสบายไหมครูตากแดดปะ ครูทำงานตากตำทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หลับได้นอนไหมสบายเพราะใช้นี่ใช้สมองถูกไหมครูรู้สึกพลังงานเหลือครูอยากทำนู่นทำนี่และครูก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยอีคนที่มันขยันผิดที่อ่ะสิบปีมันก็ไม่รวยแม่งจริงว่ะก็เห็นแม่โสภาไม่เห็นแม่โสภารวยสักทีขยันลูกตั้งแต่เด็กแล้วนะทำมาดลูกอันไหนที่ว่าลำบากอะกูทำมาดอันไหนคนอื่นทำไม่ได้กูทำได้แต่แม่ไม่รวยเอ้าทำไมกูต้องเดินทางตามแม่วะกูก็อยากรวยนึกออกปะครูก็เลยเอาความขยันของแม่นะไม่ใช่เอาความขี้เกียจนะเอาความขยันของแม่มาบวกกับสมองที่เป็นสมองสุดอัจฉริยะของเราและคิดว่าเราจะทำอย่างไรถึงรวยแต่ส่วนมากคนที่มันไม่รวยเพราะมันบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยทำเคยไหมเคยไหมลูกอีพวกนี้เหมือนกัน เหมือนกันไหมลูกเมื่อกี้ใครยกมือขี้เกียจอีกวะครูเนี้ยขี้เกียจว่าพวกกูก็เนี่ยออกกำลังขี้ขาหนีเฮ้ยพวกก็เนี่ยวันนี้แบบ ยังก่อน พรุ่งนี้ก่อน มาลืนก่อนรอพร้อมก่อนจริงไหมจริงใครชอบรอพร้อมอีเนี่ยยกมือก่อนเพื่อนเลยกูยังพร้อมตัว เฮ้ยนี่สายแจ๊ะพวกเนี้ย <laughs> แจ๊ะไหมล่ะ มันหายไปหมดตอนเรียนกฎจักรวาลเว้ยทำไมรู้ปะ ทำไมรู้ปะ อีสมองแม่งโดนหลอกเราหลอกตัวเองมาทั้งชีวิตพรุ่งนี้ก่อนวันฮือก่อนขี้ค้านวันนี้แดดออกฮ้อนจะไปแทะหญ้าหน้าบ้านจ้าวันนี้ฮ้อนอีกค่อยแดดออกเดี๋ยวรอมันบดก่อนสามเดือนผ่านไปหญ้าหุ้มบ้านงูเข้าบ้านแมงป่องเข้าบ้านทำยังคะ เพราะอ่างสมองมันก็โดนเลื่อนโดนเลื่อนอ่ะสมมติปลุกนาฬิกาปั๊บกดนาฬิกาปลุกกูขอห้านาที จริงไหมจริงทุกวันนี้ยังเป็นไหม เป็นปะ เป็นครูพี่ตุ้มบางครั้งก็เป็นแต่ว่าครูก็ฝึกนิสัยใหม่ว่าแบบตื่นก็คือตื่นเออ เขาเรียกว่าสมองเราโดนเทรนให้ขี้เกียจ คนขี้เกียจมักจะเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อกี้แม่บอกเนาะแล้วบอกว่าใครแม่งอยู่กับพี่ตุ้มแม่งมึงไม่มีวันขี้เกียจทุกคนขี้เกียจปะเนี่ยอยู่ที่โรงงานมีใครแบบแอบไปแบบหลับในห้องน้ำมีไหม ไอ้ยำพูจี้กูตูดกู <laughs> <laughs> ตลอดเวลาเหมือนแบบ อยู่กับคนแบบเนี้ย คน high energy คน energy สูง คนที่จะ high energy energy สูงมีพลังงานสำเร็จง่ายสำเร็จสบายหนึ่งเธอต้องมีเป้าหมายจ้ะมากลับมาที่เป้าหมายอีกแล้วทุกวันนี้มีเป้าหมายยังจ้า เออรู้แล้วนะเป้าหมายว่าเธอวันๆเธอมาทำงานเธอต้องทำอะไรบ้างเป้าหมายในชีวิตเธอต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่มีบ้านมีรถมีอะไรยังไงกูสอนให้ตั้งเป้าหมายเนาะ รู้สึกว่าความขี้เกียจห่างไกลเราไปเมินแล้วเนาะเมินแล้วเมินแล้วเนาะว่ะอู้ทายผเลิมละ หนึ่งต้องมีเป้าหมายสองนะคะอย่าเป็นเขาเรียกว่าคนผัดวันประกันพรุ่งทำทำเลย เอออยากทำทำเลยอยากจะแบบคิดโปรเจกต์อะไรครูห้ามตัวเองไม่ได้เวลาครูมาถึงร้านสมมติว่าครูได้หยุดพักผ่อนเต็มที่คือวันอาทิตย์ใช่ปะวันวันเสาร์ครูทำงานอยู่แต่ทำงานอยู่บ้าน ครูได้ทบทวนหลายเรื่องเนี่ยพอวันวันจันทร์ปุ๊บอะครูจะแบบอีพี่มึงใจเย็นครูจะแบบไอ้ดิมพี่น้องพี่น้อยไอ้โนต ไอ้เดม ไอ้เยงอย่างเงี้ยตามงานทุกคนเตอเติงเตอได้ก่อน ไอ้โนต เจ้าแม่ ไอ้ดิมค่ะแม่ คือมันไม่ได้เพราะเราอยู่กับคนอย่างนี้ไงถูกไหมหนึ่งมีเป้าหมายสองอย่าประหัดวันประกันพรุ่งสามเธอจะต้องเป็นคนโปรแกรมจิตเก่งๆตอนเช้ามาตื่นมาโปรแกรมจิตมันเลิกขี้เกียจเลยใครขี้เกียจเอาวิชานี้ไปใช้ โปรแกรมจิตว่าฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันเป็นคนขยันขันแข็งฉันเป็นคนแข็งแกร่งฉันเป็นคนเข้มแข็งฉันเป็นคนหาเงินง่ายฉันเป็นคนบุคลิกดีเยี่ยมถ้าถ้าบอกตัวเองว่าบุคลิกดีเยี่ยมเธอจะซุกตัวอยู่ที่ที่นอนไหม ไม่มีทางจริงปะฉันสวยสง่างามลองบอกตัวเองแบบนี้ดิหัวจะปุ๊ไหมฮะมันจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนเก่งฉันมีคนสามารถ ฉันมีสมองสุดอัจฉริยะหนูลองพูดดิ ครูยังขนลุกเลยเนี่ย ให้ใครพูดดีวะให้ดีมพูดสักห้าประโยคติดกันลองคิดดูหนูจะพูดเรื่องอะไรโปรแกรมจิตตัวเองดีลูก หนูเป็นคน
เก่ง
หนูเป็นคนเก่ง
หนูเป็นคนขยัน
หนูเป็นคนขยัน
หนูเป็นคน พยายาม
หนูเป็นคนพยายามสูง อีกสองประโยคลูก
หนูเป็นคนสวย
หนูเป็นคนสวยอ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
หนูเป็นคนหาเงินเก่ง
หนูเป็นคนหาเงินเก่งเนี่ย เออเตอเอิงเติงสู่ลองโปรแกรมจิตแหละอีสมองกับจิตใต้สำนึกเราแม่งโดนสั่งหนูสะกดจิตมัน ครูขนลุกนะเวลาพูดถึงจิตใต้สำนึกกับสมองเนี่ยมันจะเชื่อมกันเนาะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากทำอะไรบางอย่าง เฮ้ยกูอยากลุกออกจากที่นอน เฮ้ยกูอยากไปนู่นกูอยากไปนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาเรียกว่าเราอะหลอกตัวเองมาทั้งชีวิตว่ากูแม่งขี้เกียจพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้เปิดผ้าม่านดูวันนี้แดดออกแม่งร้อนอะไรเงี้ยเราโปรแกรมตัวเองอยู่ป่ะ โปรแกรมตัวเองจริงป่ะแต่ด้านลบไงแต่พอเราลุกขึ้นมาโปรแกรมจิตตัวเองหรือสั่งจิตตัวเองด้านบวกอะฉันสวยคนสวยที่ไหนมันจะหมกตัวในที่นอนมันต้องลุกมาอาบน้ำแปรงฟันขัดจักแร้ถูกปะ เออฉันเก่งเก่งต้องยังไงคะ ฉันเข้มแข็งฉันทรงพลังฉันฉันอะไรนะสุขภาพดีอย่างเงี้ยฉันรู้สึกสุขภาพดีตั้งแต่หัวจะหลดเท้าไม่เชื่อลองดูนะทุกคนไม่เชื่อเอาไปลองดูนะทุกคนจะลืมคำว่าขี้เกียจคนขี้เกียจมักจะเป็น โรคซึมเศร้าเพราะว่ามันไม่ลุกออกไปทำอะไรแล้วชีวิตมันก็จะโดนจิตใต้สำนึกด้านลบอะค่ะดึงออกไปดึงไปดึงไปดึงไปด้านลบนะแล้วมันจะขี้เกียจแล้วมันรู้สึกว่าแม่งกูอายุแค่นี้ดูเพื่อนกูมันจะเปรียบเทียบ ไอ้นุชอายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่โอ้เคยเปรียบเทียบปะเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนจบมัธยมจบจบ โรงเรียนมาด้วยกันตอนนี้เขามีบ้านมีรถกูแม่งไม่มีหาอะไรเลยเลยกูขี้เกียจแล้วกูก็ไม่อยากทำกูก็ผัดวันกูก็หลับไปข้างล่างค่ะลุกไม่ได้เข้าใจยัง แต่ที่หนูโปรแกรมจิต หนูรู้สึกว่า energy มันขึ้นหนูรู้สึกว่าหนูแข็งแรงหนูแข็งแกร่งหนูอัจฉริยะเทียบกับเพื่อนเดียวกันอะรุ่นเดียวกันอะปกติครูไม่ให้เทียบกับใครนะแต่ตอนนี้ลองเทียบเล่นๆหนูรู้สึกว่าหนูเก่งไหม ไอ้ดิมลองเทียบเล่นๆรู้สึกว่าหนูเก่งไหมถ้าหนูไม่มีงานทำทุกวันนี้หนูจะต้องไปขุดจิกุ่งขายครูสมมุติเองรู้สึกล้มเหลวไหมลูก ขอโทษนะไม่ได้บอกว่าขุดจิกุ่งขายมันไม่ไม่ดีนะลูกเพียงแต่ว่ามันสร้างเงินได้น้อย หน้าที่ขุดจิกุ่งขายนะขอบคุณที่ขุดจิกุ่งให้หนูกิน <laughs> ถ้าไม่มีใครขุดจิกุ่งฉันก็ไม่ได้กินแต่เปรียบเทียบระหว่างอาชีพขุดจิกุ่งขาย กับอาชีพที่เราทำเงินได้เยอะอันไหนมันดีกว่ากันทุกคนเก็ตปะ ต้องโปรแกรมนะไม่โปรแกรมไม่ได้นะอีอีโปรแกรมด้านลบเรามันจะลากเราลงเหวแล้วเราจะเป็นคนล้มเหลว อ่านเปื้อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันนะกูนี่ยังมาเค้งซวยห่วยแตกแล้วเบิ้ลแล้วก็ซ้ำเติมตัวเองพูดด้านลบกับตัวเองซ้ำเติมตัวเองเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองทุกวันนี้ทุกคนภาคภูมิใจในตัวเองไหมจ๊ะ ภูมิใจไหมจ๊ะ ข้างหลังภูมิใจไหมจ๊ะทำไมอ่ะ ทำไมภูมิใจอ่ะกูเลี้ยงลูกได้ กูเลี้ยงผัวได้ ผัวไม่เลี้ยงกูเลี้ยงมันได้เว้ย <laughs> ถ้ามันจะเลี้ยงก็จะดีมากนะจ๊ะกูเลี้ยงลูกได้กูเลี้ยงผัวได้กูมีรายได้จริงป่ะภาคภูมิใจในตัวเองว่าเอ้ยทุกวันนี้ทำงานแล้วมีเงินนะเว้ยมีความสุขนะเว้ยสุขภาพดีเนี่ยคือความภาคภูมิใจในการที่เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ถ้าคนที่จะล้มเหลวคือโปรแกรมตัวเองไม่เป็นโปรแกรมตัวเองแต่ด้านล้มเหลวอะลูกด้านดีไม่ได้แต่จะโทษตัวเองต่างหากต่างๆนานาเลยมันทำให้เราล้มเหลวซ้ำซากอีกอันนึงสุดท้ายที่ครูชอบทำก็คือนะคะการขอบคุณ สมมุติว่าน้องดีมแบบ อ่าวันนี้ขี้เกียจครูสมมตินะวันหยุดขี้เกียจได้นะไม่ไรนะลูกมึงไม่ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าโอเคป่ะวันหยุดก็คือวันหยุดเพียงแต่ว่าเราจะต้องไม่เหมือนแบบนอนแล้วทำให้ชีวิตสังกตายอ่ะเรารู้สึกว่าวันนี้ฉันอยากพักผ่อนหนูก็โปรแกรมตัวเองแล้วก็หลับไปครูเป็นอย่างนี้นะครูอยากตื่นสายใครชวนครูก็ไม่ไปไหนทั้งนั้นนะสมมตินะคะ อ่าอ่า พี่ๆญาติญาติอย่างเงี้ยลูกพี่ลูกน้องกันเขาชวนอย่างเงี้ยไปพี่ไปนู่นเนี่ยครูจะปฏิเสธเพราะครูรู้สึกว่าครูต้องให้รางวัลตัวเองวันหยุดครูจะตื่นสายตื่นสายของครูก็ไม่เกินแปดโมงเพราะมันติดนิสัยจริงป่ะมันก็จะตื่นประมาณนี้เจ็ดโมงแต่ครูจะไม่ตื่นตีสี่ตีห้านะครูจะรู้สึกว่าครูพักผ่อนเต็มที่ละแปดชั่วโมงหลังจากนั้นครูอยากทำอะไรก็ทำครูโปรแกรมจิตตัวเองอย่างเงี้ยแล้วสักแป๊บนึงมันอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเช่นทำความสะอาดบ้านเป็นปะ เออทำความสะอาดบ้านแต่ถ้าไม่โปรแกรมเราจะนอนทั้งวันแล้ววันนั้นจะผ่านไปเร็วมากแล้วเราก็บอกตัวเองว่าฉันพักผ่อนแต่จริงๆไม่ใช่พักผ่อนมึงพักผ่อนแปดชั่วโมงพอแล้วค่ะอีจวงที่เหลือแม่งขี้เกียจล้วนๆนึกออกปะแต่ถ้าเราโปรแกรมตัวเองขอบคุณตัวเองฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกเก่งฉันสุขภาพดีเอ่ยใดสักแป๊บหนึ่งมันจะมี energy เว้ย เออขอบคุณนะแล้วก็ขอบคุณตัวฉันเองนะที่แข็งแรงขอบคุณนะที่วันนี้ยังหายใจลองขอบคุณดูขอบคุณที่นอนนะที่แบบชาร์จพลังฉันให้เต็มเปี่ยมไปเลยขอบคุณบ้านหลังนี้ปกป้องแดดปกป้องฝนขอบคุณการงานที่ฉันมีอยู่ขอบคุณอะไรก็ได้ขอบคุณขอบคุณให้ครบสิบอย่างสิบอย่างได้ไหม สิบอย่างเยอะไหม แป๊บเดียวไม่เยอะ ลองขอบคุณดูกี่โมงละ อีกแปดนาที อ่ะจำได้ไหมที่ที่สอนมาเมื่อกี้ว่ามีอะไรบ้างมีเป้าหมายไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะแล้วก็โปรแกรมจิตแล้วก็ขอบคุณได้แค่นี้ค่ะสมมุติว่าครูจะขอบคุณการงานแล้วกันเออมันจะทำเวลาเราขอบคุณสิ่งไหนสิ่งนั้นมันจะขยายสมมุติเป็นวันหยุดขอบคุณการงานมันก็จะดูแบบนี่ไปเนาะวันนี้เราหยุดแล้วกันอ่ะขอบคุณตัวเองก็ได้สมมตินะ สมมตินะตื่นมาปุ๊บแล้วครูก็ชะลึมสลือสลึมสลือแล้วครูก็โปรแกรมตัวเองว่าฉันคือเศรษฐีร้อยล้านฉันคือเศรษฐีร้อยล้านเศรษฐีร้อยล้านเศรษฐีร้อยล้านแล้วครูแบบพุทธังสรณังคัจฉามีอะไรก็แล้วแต่ที่ครูจะนึกออกอ่ะตื่นเต็มตาสมองสุดอัจฉริยะแบบรับเต็มที่แล้วครูก็บอกขอบคุณนะที่วันนี้ยังหายใจอยู่ ขอบคุณลมหายใจของฉันสูดลมหายใจอ่าหอมเขาเรียกว่าสะอาดสดชื่นอ่าทำให้ฉันสุขภาพดีสองแล้วนะขอบคุณนะที่วันนี้อ่ะ เมื่อกี้ขอบคุณลมหายใจใช่ปะหัวใจฉันยังเต้นอยู่ขอบคุณนะที่ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันยังแข็งแรงสมบูรณ์ขอบคุณนะสองเท้าของฉันยังพาฉันไปไหนต่อไหนได้ขอบคุณนะสองแขนของฉันยังมีพลังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแขนและมือเจ็ดแล้วนะ สิบอย่างแป๊บเดียวนะขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันความจำยังดีเยี่ยมขอบคุณสายตาของฉันยังมองเห็นชัดเจนไม่ต้องใส่แว่นขอบคุณนะที่ฉันแข็งแกร่งและแข็งแรงตลอดทั้งวันขอบคุณมากที่ชีวิตของฉันสดชื่นขอบคุณมากที่ฉันมีบ้านอยู่เนี่ยมันจะลามไปเรื่อยๆขอบคุณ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 ไปเรื่อยๆมันจะสร้างพลังพิเศษให้เราค่ะพลังขอบคุณเนี่ยจะสร้างชีวิตเรามันจะทำให้เรารู้สึกแบบอยากลุกขึ้นมาทำอะไรอ่ะไม่เชื่อลองดูนะเออแล้วหนูจะรู้สึกว่าวันหยุดหนูพักผ่อนเต็มที่แล้วหนูตื่นมาปุ๊บวันนี้แม่ถามหนูว่าไงลูกตอนเช้าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสองสามวันนะน้องดิมทำงานหนักอืมแล้วเมื่อวานแม่ก็ไม่กวนมาเลยวันเสาร์อาทิตย์นะปล่อยมันมันอยากทำอะไรให้มันทำ แม่แม่เห็นหน้าน้องดิมตอนเช้าเอ้ยหน้ามันดีขึ้นว่ะ ความเครียดมันหายไป สิวมันยุบลงสองวันนะที่แม่ไม่เจอมันเนาะอืมแล้วก็แววตามันดูแบบ ตอบรับเว้ยวันนั้นแบบ แม่ เออเออเบอร์เบอร์เดี๋ยวให้มันพักผ่อนก่อนอะไรเงี้ยเราลอยๆอย่างเงี้ยการพักผ่อนสำคัญมากแต่ถ้าพักยาวสมมุตินะฮะ ปกติคนคนตามบ้านตามช่องให้นอนแปดชั่วโมงเรานอนสิบห้าโมงสิบห้าชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นน้องดิม อ้องเอ๋อไหมกลายเป็นเพลียไปเลยไหมเคยปะเคยนอนสิบห้าชั่วโมงปะ
เหมือนไม่สบาย
อ่ะพี่น้องไม่เคยใช่ไหมพี่เคยเหมือนไม่สบายจริงๆนอนเยอะดีไหมฮะไม่ดีเลยนอนเยอะมากไปก็ไม่ดีมันควรจะ แปดเก้า ชั่วโมงเต็มที่แล้วอย่างเต็มที่สุดเหยียดเมื่อสิบชั่วโมงหลังจากนั้นก็ต้องให้ energy ตัวเองแล้วโดยการตั้งเป้าหมายขอบคุณไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะแล้วก็ลุกมาโปรแกรมตัวเองแบบเนี้ยครูพี่ตุ้มบอกเลยว่าคนในประเทศไทยนะ ใช้ชีวิตแบบเช้าชามเย็นชามไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่เพราะว่าเขาผัดวันประกันพรุ่ง คนที่เล่น TikTok แล้วติด TikTok นะแล้วมีชีวิตแบบเช้าชามเย็นชามเยอะไหมหนูว่าวันวันสไลด์วันหยุดอะสไลด์อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงอะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันดึงดึงสติเราไปหมดไม่ว่าจะเป็น Reels หรือว่า TikTok มันเป็นคลิปสั้นถ้าเราดูคลิปสั้นคลิปสั้นคลิปสั้นเราจะเป็นคนที่อดทนไม่เป็นรอคอยไม่ได้ กูแม่งไม่รอช้าไปนิดนึงกูแม่งโมโหเมื่อก่อนมึงรอทั้งวันมึงรอคนโทรหาทั้งวันเดี๋ยวนี้เขาตอบไลน์ช้าไปห้านาทีเป็นไงคะหงุดหงิดแม่งคุยกับกิ๊กอยู่เปล่าวะไอ้ห่าทำไมตอบไลน์ช้านู่นนี่นั่น อดทนไม่ได้รอคอยไม่เป็นนะคะแต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยพี่ให้ฝึกสมาธิอย่างเงี้ยอ่ะสรุปแบบนี้เมื่อกี้สรุปไปแล้วนะ วันไหนไม่ได้นั่งสมาธิให้ใช้วิธีแบบเมื่อกี้เหมือนที่ครูพี่ตุ้มบอกและเพิ่มการหายใจเช่น กันไว้ หายใจตามครูนะ ขออีกรอบ สติมาไหม วันนี้ไม่ได้ไม่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้นั่งสมาธิครูพี่ตุ้มไม่มาสมมติวันนี้วันเสาร์ครูพี่ตุ้มไม่มาวันอาทิตย์ครูพี่ตุ้มก็ไม่มาขี้เกียจนั่งสมาธิเดี๋ยวยังไงก็ไปนั่งรวมกันอยู่แล้วลองหายใจดูลองขอบคุณดูลองโปรแกรมจิตดูเอาแค่สามข้อเนี่ยลูกแล้วทุกวันอ่ะมีเป้าหมายให้กับชีวิตนะชีวิตเราจะขึ้นอย่างนี้ค่ะจะไม่มีวันตกต่ำ เออชีวิตเราจะแบบไม่เหมือนคนชาวบ้านชาวช่องที่แบบเบื่อหน่ายก้ายเซ็งเป็นซึมเศร้ามึงจะมาเป็นค่ะอีจวงทุกวันนี้มีใครมีเข้าขั้นจะเป็นซึมเศร้าไหม มาอยู่ใกล้พี่ <laughs> พี่เรียกทั้งวันนะคะพี่อ๊อฟอ๋อพี่อ๊อฟตื่นก็ได้วะ <laughs> กูกำลังจะง่วงนอนอีจวงเรียกกูอีกแล้วอะไรเงี้ยเราจะกลายเป็นคน high energy พอ high energy ปุ๊บเงินก็จะ high money ขึ้นมาด้วยโอเคไหมคะอ่ะมาเตรียมตัวสวดมนต์กัน